สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนครับ เราจะมายามครับ ยามอะไรนะ ยามกุ้ง
ดัก
มา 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 เอาตะกร้า เอา คือบ่ตะกร้าเลยบ่ บ่หมอบ่ อันนี้ใส่ไว้อีกเด้ดิ เพราะว่ายามแล้วจะเอาใส่ไว้ เพราะว่าเหยื่อยังน่าจะเหลือหลาย เอาพี่น้องแป๊บนึงเด้อครับเด้อ พี่น้องเบิ่งครับ เนี่ย ยายบ่ เออ เอาสิอ่อน ไก่สิอ่อน เอาแป๊กเลยบัดนี้ เออ มาโถ พี่น้องเอ้ย ลังเดียวครับ โอ้ มันบ่ได้ใส่น้ำ มันบ่ได้ใส่น้ำเลิกด้วยนี่
ปลาซิว
มันอยู่น้ำเลิก มันอยู่น้ำตื้นเนาะไก่
อย่าไปใส่ลึก
บ่ มันบ่มีวาง เขาก็
บ่ เราต้องฟันไม้ลวกมาเสียบเอาแบบคันเบ็ดอะ
เสียบ
บ่ครับ ปลาซิวมันต้องวางจังซี่แหละ อ่ะ มัดไว้เลย
ยังบ่หมด
เอาไม้เฮา มื้อนี้ละ มาโถพี่น้อง เออ มันต้องอยู่ที่สูตร สูตรปลา มัดไว้เลย เฮาใส่ปลาซิวไว้อีกรอบ เออ ปลาซิวมันเมียว่าซิวขายจังได๋ก็
ขีดละ 20 นะไก่
พี่น้องใส่ไว้ก่อน เออ ตาย ตาย <laughs> ลม ที่นี้เขาขายให้ไว้นะครับเนี่ย ซี่ เขาว่าเขาขายให้ผม ผมไม่มีปัญญาซื้อ ไป เมือบ้าน
ใส่เลิกหลายมันบ่ค่อยถืกเด้
ฮะ
คันใส่ตื้นๆ กุ้งหลายเด้ลูก
ต้องเอาไม้เสียบมัดห้อยลอยไว้
มันปลาไง ปลาซิว มันหยังดอก เออ ถูก ได้หลายบ่
หลายยังว่า
ได้หลายบ่
เป็นโลพวกนั้นนะ
ขายได้พุ่นล่ะเนาะ ขายไป ฮะ ไปหาซื้อ
ขายได้บ่นี่
ได้แล้วเนาะ คู่กันบ่กุ้งนะ
สาธุ ได้หลายเหรอวะ 10 ลังไงนี่ 10 ลัง ไป เดินทางกลับบ้าน ก็ต้องมาแต่เช้าได้ไกล เพื่อจะไปขายอีก
เช้า เออ เอาไปเนาะ จะขายได้
บ่ ขายยังไงล่ะ ไปขายยังไงล่ะ
ไก่ไปซื้อถุงให้แล้วก็
รวมถ้วยขนมครกอะถ้วยละ 10 บาท
ขนมครกก็แพงถ้วย
เจ้าเก็บไว้ไหนถ้วยเขาเอาซื้อมา
โอ้ย จังงามเลย เว้ย จังว่าสองเอ็ด
โอ้ ได้หลายว่ะ หลายบ่
หลาย
10 อันนี่นี่ 10 หลังนะเนี่ย
จักร้อย
ตัวใหญ่ได้หลาย
ฮะ
จักร้อย
อะไร
สะดุ้ง
โอ้ บ่กี่ร้อยดอก
สั่งมาแม่ แม่
ถ้า 20 อันนี่จะขนาดไหน เอา ถ้าใส่อ้อมสาน่ะ
ตะกร้า
เออ เครื่องตะกร้าน่ะได้อยู่ มันอยู่ที่สูตรด้วยแหละ สูตรเหยื่อ พี่น้อง นี่สุดยอดป่ะครับ ปลาซิวก็ได้แม่ ปลาซิวขาว มีปลานี่เบิด สาใหญ่เลยเบิ่งโลด หลาย ถ้าจะเอาแรงใส่ไว้เบิ่งโลด เดี๋ยวตะแลงใส่สาใหญ่เบิ่งว่าปลากุ้งจะหลายขนาดไหน เฮ็ดสูตรใหม่
แล้วลองปลาใหญ่แต่เมื่อเขามาแต่เช้า
ผมมาแต่เช้า
เออ ว่าสั่งเข้าไปเลยเนาะไก่
เออ มาลักบ่ เฮ้ย มันก็มาลัก ลักเอาดีแท้
โอ้ย เราไปกับคืนก็มาเนาะ ใส่เบ็ดน่ะ
จอบเบิ่งแล้วกลางคืนนี่
ใส่เบ็ด
พี่น้อง คลิปนี้ก็สุดยอดครับ เป็นจังได๋ ความรู้สึกได้หลายบ่ เคยได้หลายบ่แบบนี้
แม่ดีใจ
ฮะ เคยได้หลายบ่
ดีใจแม่ได้เท่าละหลาย
โอ้ย นี่ยังน้อยนะ บอกเลยว่ายังได้หน่อย
ก็
ถ้าปลาแดง ไอ้เลือดปลาแดงมันกินหลายกว่านี้
เออ
เป็นหลายครับพี่น้อง โอเค เออ หลายเติบเลยมันนี่
คนถามซื้อ
ฮะ
มีคนถามซื้อแต่บ่ได้
โอ้ ซื้อ โอ้ มื้อนี้มันเอาไปขาย
ขายเดี๋ยว
ว่าอยากเบิ่งว่าไปหา ไปหาได้เนี่ย แต่ว่าใช่หาขาย ขายบ่ได้
ขายบ่ได้
คิดว่าอยากขายบ่ได้
ขาย
ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง
ขาย
ได้แล้วไปซื้อถุงบ่ ได้อะ เอาเงินบ่ เอาไปขายรถ ไปนั่งขายรถ ถ้วยยังก็ถูกขายรถ ขายจะถ้วยอัน ถ้วยยังก็บ่ต้องถ้วยโค้กก็ได้ดอก เดี๋ยวแต่มื้ออื่นจะหาให้ใหม่หลายกว่านี้แล้วมื้ออื่นนี่ กุ้งเว้ย อุ้ย ขี้อ่อนกุ้งไหม ว่าบ่คิดบ่ฝันว่ามันจะหลายปานนี้เด้ ฮะ ไอ้ เนาะ บ่คิดว่ามันจะหลายปานนี้เนาะ เพราะไอ้เว้าถึงมันติดแม่เฮาได้ 10 ลังนี่ นี่ ติงคุก
สะลูกน้อยนึง
เอาไปไป โอ้โห สุดยอดเลย <coughs> อันนี้แค่ 10 ลังนะเนี่ย ถ้าบ่มีหลายปานนี้ แล้วมีอยู่ 20 ลังนะ ห้วย เต็มตะกร้าพุ้นแล้ว เอากะละมังเขียวมาใส่แม่นะ แม่ กะละมังเขียวข่อยอาบน้ำพุ้นพุ้นพุ้น บ่เดี๋ยวก็มั่งคือบอกมันมั่งเขียวมาใส่ ดีกว่า
เออ
โอ้ยขาไกลอยู่ดิ
พ่อกลับไปมาโลดที่เอาให้เราไปแล้ว
ผู้ใดล่ะ เอายังเอาเงินบ่ ซื้อถุงบ่ หรือว่าจะไปขาย ว่ายกกระคู่ไปขายเลย ฮะ ยกกระคู่ไปขายเลย แม่มันสีอ่อนกุ้งพี่น้องนี่ สีกุ้ง แล้วแม่ว่าเรียกปลาซิวไว้บ่
ไก่อยู่ไป ไก่ มันยังหูไม่หน่อยไก่นะ
โอ้กุ้งก็ไตออกวะ
ไปซื้อกุ้งอันนี้เอาไปซื้อไก่ใส่น้ำบ่ไก่ ไก่ใส่น้ำบ่ ฮะ
บ่ต้องใส่หรอก พอไอ้แจ๊ะน้อยเดียว
อีกออกอีกออกอีก โอ้เฮีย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 กูกุ้งกูเฮีย
ไปซื้อถุงอันนี้ไว้
ให้ล่ะ
เรียกไปซื้อออกให้แม่เลยไม่ใช่น้ำหน่อยโพด เอาเงินไปซื้อกุ้งซื้อถุงให้แน่เอา ซื้อไว้น้อยพร้อมเด้อ
เอออีดอก มันเต้นดิงดังดีดังอยู่ดิ
ไก่ ไก่เอ้ย ไก่ มันอยู่ไสล่ะไก่
ปาดไหล
เก็บไว้ก่อนแม่สิเอาไป
ขาย ยังจะเอายังนี่
แม่สิเอาปลาซิวออกมา เรียกคัดปลาซิวต่างหาก
ว่าน้ำใส่อีกดีวะ
น้ำสิคัดให้แม่แน่เด้อ
เอ้ยครับพี่น้อง
มาเห็นหง ไปซื้อถุงอันนี้ไว้ ถ้วยน้อยพร้อมเด้อบ้านตาน่ะ
ถ้วยน้อยเด้จะใส่ถ้วยน้อยนะบ่
ถ้วยน้อยพร้อมเลยเนาะ
บ่ว่างขายเหรอ เขาเห็นเขาว่างขาย
ว่างขายก็ยามนั่นได้
โอ้ นั่นได้
ไปหิ้วไปหิ้วไป
ขายแบบใดมันกินได้ขายดีวะ เงือดไหล
นั่นล่ะไก่เงินนั่นอยู่ในถุงนั่น
เออ เรียกกุ้งปลาซิวออก
เรียกปลาซิวออกมาสิใส่ต่างหาก กุ้งต่างหาก
เอาพี่น้อง นี่เด้เงินอยู่นี่เด้ นี่เด้
อันนี้ไก่เงินนั่นไป ไก่
เนี่ย
พ่อแลกตังโอนหน่อย
ฮะ
เอาตังค์สดมาเป็นตังโอนหน่อย
อะไร
แลกตังโอนหน่อย
บ่เอาเงินสด
ใช่ เงินสดใช้หมดเร็ว
อ๋อ บ่แม่
ฮะ
โอเค โอเค มา มา จะโอนให้นะพี่น้อง
นั่นเงินไก่เอาไป
เก็บกุ้งกันนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บกุ้งกันแป๊บนึง เก็บกุ้งก่อน เก็บปลากันพี่น้องเอ้ย
อย่าคนมันสิตายเด้ กุ้งเก็บไว้ไว้ ไก่
เมื่อกี้ปลาซิวมันน่าจะบ่ได้เฮ็ดใส่ โอ้ เฮ็ดใส่เนาะ
ปลาซิวต่างหาก กุ้งต่างหากเด้
แม่ไปใส่นี่ยังได้แต่ปลาขี้เดิดนี่บ่
ได้แต่ปลาขี้เดิด
ขี้เดิดน้อยนี่
เออ
เออ
แม่ได้นี่มันก็ขายเนาะ แม่ให้เงินหาเงินให้ไว้ข้าว
โอ้ย บ้าน เดี๋ยวใส่หนองใหญ่นี่แฮ่งหลายอยู่นี่
หนองใหญ่แฮ่งไง
ติดใจมันแล้ว นี่มันหนองน้อยซื่อดอก หนองเขาเจ้ายิงน่ะ ใส่ เอาขวดใส่ เอาขวดไปผูกเอา มันลัก มักลักบ้านนี่นะ บ่ลักบ่ เออ พี่น้องเก็บกุ้งให้แม่ก่อน เอ้ย เพิ่นจะ ปลาซิวก็เอาไปขายบ่ ปลาซิว โอ้ย ซิวเขาเจ้าหมกเนาะ สุดยอดเลย โอ้ มีตั้ง 20 อันนี่ บ่ธรรมดาเลยนี่
เก็บไว้เด้อ ไก่ไว้
อ๋อ เจ้าก็โยนใส่นั่นเลยแม่ กุ้งอะ เนี่ยเห็นปันบ่เจ้า โอ้
เบิ่งใกล้ๆ มันบ่เห็นห้องนี่แหละ
เออ นั่นแหละ กุ้งนั่นแหละ เออ เห็นบ่ เดี๋ยวเฮ็ดพี่น้อง เอา ซอยแม่เฮ็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ ครับผม